สวัสดีครับ ผมขอแนะนำตัวนะครับสำหรับท่านที่ชมคลิปของคุณบุญช่วยนะครับ ผมสมศักดิ์จตุคาม ในนามที่ถ้าท่านเคยติดตามไปทาง YouTube นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ สมศักดิ์จตุคามนะครับ ก็จะมีภาพผมขึ้นอยู่ในนั้นถูกบันทึกไว้ในเน็ตแล้ว หรือจะติดตามไปที่ Google ก็มีภาพอีกเช่นกันนะครับ ในนามของสมศักดิ์จตุคามนะครับ ทั้งสองเว็บนี้นะครับ ทั้งสองช่องทางเนี่ย ส่วน เฟซบุ๊กนั้นผมก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่ไม่บอกไว้ว่า Facebook อ่ะเพราะว่าผมใช้นามสกุลจริงนะครับ เอาเป็นว่าผมมาวันนี้ผมจะมาช่วยมีข้อแนะนำในการที่จะได้ศึกษาเรียนรู้นะเรื่องพระเครื่อง โดยเฉพาะความรู้ที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะเป็นเบื้องต้นก่อนพื้นฐานนะครับ เบื้องต้นก่อนเรื่องเกี่ยวกับการที่จะดูพระแท้พระปลอมนะครับ โดยเฉพาะเรื่องพระสมเด็จพระระฆังบางขุนพรหมวัดเกศไชโยนะฮะแล้วก็ส่วนพระอื่นก็จะตามมาด้วยนะครับ แต่ว่าที่แน่นอนที่สุดอยากจะแนะนำแนะให้ความรู้เรื่องอพระของท่านสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ซึ่งผมเคยมีประสบการณ์มากับพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยฮะทั้งหมดเนี่ยที่ผมแนะนำมาเนี่ยผมจึงอยากจะกราบเรียนให้กับท่านที่ดูคลิปของคุณบุญช่วยนี่ให้ได้เพิ่มมีความรู้เพิ่มเติมต้นขึ้นมาว่า ในฐานะที่ใครหลายคนสนใจเรื่องพระเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระที่ผมเอ่ยมานี่นะครับ ที่วัดสองสามวัดก็คือวัดระฆังบางขุนพรหมวัดเกศไชโยนะครับ ผมอยากขอกราบเรียนแนะนำว่าอย่างนี้ว่า คนเราเนี่ยโดยเฉพาะคนศาสนาพุทธนะครับ ศาสนาพุทธแล้วก็นับถือศาสนาพุทธแล้วก็มีความนิยมชมชอบในพระเครื่องนะครับ ในโดยเฉพาะสามวัดนี่แหละครับ ที่มีราคาแพงมากนะครับ เราเวลาที่เราจะไปเช่าไปซื้อ เราก็ต้องดูว่ามันเป็นจะเป็นของแท้หรือของไม่แท้ยังไงนะครับ ผมก็อยากจะให้ขอแนะนำเพิ่มเติม เพราะอย่าลืมนะครับ การที่คนนิยมมาเนี่ยมันคู่กับชีวิตชีวิตของคนไทยมาตั้งนมนานแล้วครับ เรื่องพระเครื่องเครื่องรางของขลังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เพราะว่าอยากจะได้เป็นของสิ่งที่ดีๆ ปกป้องภัยพยันตรายให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัว ก็จะนำมาแขวนนำมากราบไหว้บูชานะครับ ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเรามองถึงสภาวะการทางคนที่เขาปล่อยให้เช่า ไม่ว่าตลาดพระตามแหล่งที่ต่างๆในห้าง หรือนอกห้างเป็นแหล่งพระที่สูงใหญ่ท่าพระจันทร์ตลาดพญาไม้ หรือที่ไหนก็แล้วแต่ ผมอยากจะขอกราบเรียนให้กับคนที่ดูคลิปนี้ว่า คนจะต้องศึกษาบ้างไงครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับ ความเป็นจริงก็คือว่า สินค้าทุกอย่างหรือของอะไรหลายแต่ที่มันดังๆหรือมีราคาแพงๆเนี่ย ก็จะถูกลอกเลียนแบบเสมอไป ให้คิดเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพระก็เหมือนกัน อย่าบอกว่าเฮ้ยพระนี่เป็นของศักดิ์สิทธิ์ เป็นของที่เคารพบูชาไปลอกเลียนแบบได้ยังไง นะฮะท่านอย่าไปคิดอย่างนี้นะครับมันไม่มีหรอกที่จะไม่มีลอกเลียนแบบ ผมบอกได้เลยว่าเต็มท้องตลาดนะ ถ้ามันมีของแท้แบบชนิดที่ว่าโอ้ยเดินไปมุมไหนเนี่ย ตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มีตลาดนั้นทุกตลาดมีเนี่ย สมเด็จวัดระฆังโอ้โห มัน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 ไม่ใช่หรอกครับความเป็นจริงมันไม่ใช่แต่ว่าที่เราไปคิดอ่ะเราไปเออเอาเองคึกคักเอาเองแล้วเราก็เลือกมาด้วยความชอบ แต่พอมาดูแล้วให้ผู้ชำนาญการรู้แล้วนะครับคนที่รู้เรื่องพระดูแล้วมันไม่ใช่เลยฮะ เป็นไปไม่ได้ทั้งพิมพ์ เป็นไปไม่ได้ทั้งอ่าก็เรียกว่ามีมวลสารพิเศษของวัดระฆังด้วยหรือเป็นไปไม่ได้ที่ว่า มีอายุถึงคำว่าอายุถึงหรือได้อายุนี่ก็คือหมายถึงว่ามันเก่าตั้งแต่ร้อยห้าสิบกว่าปีขึ้นไปสมัยสมเด็จโตสร้าง เพราะฉะนั้นผมก็ขอกราบเรียนคร่าวๆว่าทุกวันนี้เขามีการปลอมแปลงพระสมเด็จวัดระฆังไว้ หลายอย่างนะฮะ อย่างสมมติว่าผมจะยกตัวอย่างนะเดี๋ยวเอาเอารูปให้โชว์ก่อนนะเอารูปให้โชว์แต่ละแผ่นก่อนให้เห็นนะครับเดี๋ยวผมก็จะหยิบยกมาให้ดูเป็นรูปๆเป็นองค์อันนี้รูปหนึ่งนะฮะสมเด็จวัดระฆังนะครับ เนี่ยเป็นการที่ว่าถ้ามันเก่าแล้วนะรูปมันก็พอจะซีดๆบ้างแล้วนะฮะอันนี้ให้ดูแล้วฮะรูปหนึ่ง อันนี้รูปสองนะฮะ รูปสองเนี่ยก็ดูอีกนะฮะ เนี่ยก็เป็นสมเด็จวัดระฆังนะฮะก็ดูกันเอาไว้เดี๋ยวผมจะได้อธิบายประกอบไปเรื่อยๆนะฮะและรูปที่สองนี่ฮะพระสมเด็จวัดระฆังอีกองค์ ซึ่งเป็นพระที่ยาวนานแล้วนะครับมีสนนราคาเป็นหลายสิบล้านไปแล้วแต่ละองค์ที่ผมนำมาเสนอนี่ นะครับแล้วก็นี่ก็รูปหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นเอกสารมาจากสำนัก อ่าของพระ ศูนย์พระเครื่องนะที่ศูนย์ใหญ่เลยนะครับ ที่อาจจะมีการโพสต์ราคาไว้ด้วยสี่สิบล้านนะครับ ที่ว่าสี่สิบล้านตรงนี้นะครับและเป็นพิมพ์ที่ว่าเป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่พระประธาน มีการตัดบล็อกแบบ อ่าพิมพ์กรอบกรอบข้าวแก้วด้วยนะครับเป็นพระที่สมบูรณ์สวยสง่างามมากนะครับ แล้วก็อีกองค์นี้ก็เป็นประเภทที่เนื้อนุ่มอันนี้เป็นแก่ของปูนนะครับออกจากแข็งแข็งขาวๆนะฮะวันนะออกจะเป็นแข็งแข็งขาวๆอันนี้เป็นพระกลุ่มเนื้อนุ่มเนื้อนุ่มคือมาจากไหนครับมาจากผง ก้านดอกมะลิเนื้อข้าวสุกเนื้อผงว่านเนื้อกล้วยเนื้ออะไรพวกนี้ใส่เข้าไปพอรวมๆกันเสร็จแล้วเรียบร้อยพวกนี้นะฮะ เวลาตอนที่มีน้ำอยู่มันก็ออกจะนุ่มแล้วก็มีน้ำหนักแต่ถ้ามันแห้งลงไปแล้ว ไม่ผิดอะไรกับข้าวแตนนะครับ เคยกินไหมฮะข้าววงๆที่เขาเอา ข้าวสุกข้าวสวยนี่มาทอดมาทอดแล้วมันไม่ค่อยมีน้ำหนักหรอกครับเวลาตากแห้งแล้วมันจะไปมีน้ำหนักตรงที่น้ำอ้อยที่เขาโรยลงไปเขาหยอดลงไปนะฮะลงไปในเป็นข้าวเป็นแผ่นๆนะนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเวลาที่มันอันนี้นะมันจะไม่ค่อยนี้นะครับ นะฮะมันมันจะไม่ค่อยมีน้ำหนักเวลามันแห้งเต็มที่นะครับมันจะไม่ค่อยมีน้ำหนักแต่ส่วนนี้มีน้ำหนักแน่นอนเนี่ยอย่างนี้เพราะว่าแกบของปูนนะครับเพราะว่าแกบของปูน นะฮะ อันนี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง ให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้อันนี้แกบของปูนนะฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นพระเหล่านี้นะฮะ เป็นพระ สมเด็จพระระฆัง นะครับ อันนี้ผมก็ให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมเนี่ยนะครับ นะครับเอานะพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ อ้าวดูเสือหน่อยเออพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ ผมจะมีลักษณะตรงที่มีคราบขี้กูครับ เบอร์ไม่หมด กรอบครอบแก้วจะเล็กบาง ผอมสูงนะฮะ เล็กบาง อ่าไม่ใหญ่หนาอ้วนเหมือนกับพระสมเด็จพระระฆังเพราะฉะนั้นจะมีคราบขี้กูเป็นสัญลักษณ์ขี้กูนี่เป็นขี้กูที่เหมือนกับว่า มันติดแน่นเลยนะฮะเวลาไปล้างก็ไม่ออก นะไปขูดพอพอพอขูดไปมากๆก็ทั้งพระก็เสียเลยก่อนออกมาด้วยกันร่อนออกมาหมด แต่เพราะฉะนั้นน่ะให้จำไว้ว่าบางขุนพรหมมันจะมีคราบขี้กูพิมพ์ภาพจะไม่ค่อยสวยขี้กูนี่ต้องดูนะครับเพราะว่าขี้กูไม่ใช่ทำขึ้นเอาเองนะครับถ้าทำขึ้นเอาเองนะไม่ใช่พระแท้นะครับ ต้องสังเกตดูตรงจุดนี้ด้วยเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนประกอบที่ผมอยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ เอามาเล่าให้ฟัง อันนี้ก็ประเภทเนื้อนุ่มหน่อยสมเด็จวัดระฆังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่อย่างนี้นะครับมันมีอย่างนี้ก็คือหมายถึงว่า พระอันนี้ก็บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ นะฮะพิมพ์เส้นได้ อันนั้นมาให้ดูนะครับเพื่อเป็นข้อพินิจพิจารณาพิมพ์เส้นได้เขาจะมีพิมพ์เส้นอย่างเงี้ยตามพิมพ์เลยคุณไปดูแล้วมันจะมีคราบขี้กูด้วยนะฮะขี้กูก็คือว่าเนี่ยฮะเป็นคราบขี้กูก็คือคราบกรุมันจะฝังอยู่ใต้เจดีย์น่ะพระบางขุนพรหมฝังอยู่ใต้เจดีย์เวลาร้อนก็ร้อนมากนะฮะเหมือนคนที่มีเหงื่อเหงื่อออกพอเหงื่อออกแล้วยังไม่พอ มันก็ไปจับเอาคราบขี้กูกุทั้งขี้พงขี้ฝุ่นทั้งก้อนอะไรต่ออะไร ที่อยู่ในใต้ฐานเจดีย์นะฮะบางขุนพรหมก็ในเมื่อปีไหนที่ว่ามีน้ำท่วมหนักที่กรุงเทพอ่ะ ถึงขนาดมีประวัติว่าจะต้องไปตกเบ็ดเอาดินเหนียวไปใส่เบ็ดแล้วไปดึงหย่อนเอาพระพระให้พระมันติดขึ้นมาเพราะว่าพระมันจะลอยนะฮะเนื้อมันจะเบานะมันจะลอย พระ มันเป็นเนื้อผง แล้วก็เสร็จแล้วมันก็เขาเอาดินเหนียวไปตกเอาเบ็ดไปตกปลาเหมือนกับไปตกปลาแต่ว่ามันแตกต่างก็คือว่าเอาดินเหนียวไปใส่ใส่ในเบ็ดแล้วเอาไปให้พระมันดูดเข้าไปนะแล้วเราเกาะเบ็ดขึ้นมาเท่านั้นล่ะ อันนี้เป็นการที่ว่าตกเบ็ดตกปลาตกพระนะฮะ เอาเบ็ดพระนี่แหละนะแล้วเสร็จแล้ว ผมก็อยากจะบอกว่าถ้าเป็นพระปลอมนะครับเขาจะมีอย่างเงี้ย คุณสังเกตนะฮะพิมพ์มันก็จะไม่ให้ไม่ไปอย่างสมมติว่าวัดระฆังแทนที่คาบตัวนี้มันจะโกงนะฮะมันก็ไม่โกงหรอกครับมันก็สอบสอบเป็นบางขุนพรหมแล้วก็เสร็จแล้วก็เนื้อมวลสารในส่วนที่สำคัญผมจะยังไม่บอกนะฮะแต่ถ้ามาเรียนตัวต่อตัวกับผมเนี่ย นะในคราวต่อไปผมจะสอนเลยนะครับจะสอนให้รู้เลยของแท้มันเป็นยังไงมวลสาร ที่เป็นเนื้อพระมวลสารพิเศษนะครับและส่วนพิมพ์ของเขาเนี่ยบางทีของปลอมเนี่ยหนึ่งเขามีจุดไข่ปลาตรงที่เกศแหลมๆชนซุ้มเนี่ยข้างๆหรือข้างๆเกศพระหรือข้างๆใต้รักแร้พระทั้งสองข้างหรือว่าจุดไข่ปลาอยู่ตรง กันร่องน้ำตรงนี้กันร่องน้ำเนี่ย กันอยู่ตรงจุดใดจุดหนึ่งหรือเป็นขีดเป็นแหว่งเพื่อที่จะทำสัญลักษณ์ว่าเนี่ยฉันทำพระปลอมไว้นะให้จำเอาไว้เพื่อที่จะบอกพรรคพวก ให้รู้จักว่าของฉันที่ทำปลอม <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องยังจำจุดนี้ยังไม่ไม่ไม่ได้มันไม่พอนะฮะ ยังพยายามที่จะทุกวันนี้นะ อ่ามีการที่เอาเศษ ทองเหลืองใส่เข้าไปในองค์พระเยอะแยะ เศษตะไบทองเหลืองว่างั้นอ่ะแล้วก็มาก็เศษตะกั่วเศษ อ่าลวดอะไรไม่รู้น่ะ คือเขา อุปโลกกันขึ้นมาว่าเนี่ยพระแท้เนี่ยจะต้องเอาแม่เหล็กดูดได้มันก็ดูดได้สิเพราะว่าเอาแม่เหล็กเนี่ยไปดูดเอาตะกั่วเอา อะไรล่ะพี่น้องเขาเป็นเศษเหล็กอ่ะอยู่ในองค์พระเนี่ย เป็นเม็ดเล็กๆอ่ะมันก็ดูดปึ๊กขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นน่ะไม่มีทาง ของของแท้ไม่มีการที่จะไปเอาแม่เหล็กเอาหรือว่าเอา เศษตะกั่วเศษทองเหลืองไปใส่ขนาดนั้นเยอะแยะอันนี้ผมขอกราบเรียนพี่น้องว่าให้ศึกษาเถอะครับให้ศึกษาให้รู้ พอรู้เท่าทันแล้วเราจะไม่ถูกหลอกอย่าลืมนะครับตลาดผ้านี่มีผลประโยชน์อยู่เป็นหลักหลายพันล้านนะครับ นะผลประโยชน์ที่แฝงๆอยู่ข้างในนั่นน่ะไอ้คนที่คิดไม่ดีที่จะกอบโกยที่อยู่หากินในทางที่ไม่ ไม่สุจริตนะฮะคือจับ คือหากินแบบเนี้ยเอาอะไรก็แล้วไม่รู้ไปหลอกลวงชาวบ้านเอาผ้ามาแต่งมาปลอมอะไรตรงเนี้ยมันเยอะแยะนะครับอยู่ในวงการนี้มันก็มีคนดีไม่ดี ผมก็กราบเรียนให้รู้ว่าให้พึงระวังแล้วก็ให้พึงศึกษาเอาเนี่ย ใจอ่ะผมแน่ใจแล้วว่าบางคนเนี่ยถ้าบอกเขาบอกมีตังค์ มีตังค์แล้วก็มีใจที่จะรักพระสมเด็จจริงๆก็ก็คือว่าผมแนะนำบอกว่านั่นแหละคุณศึกษาพิมพ์พระสมเด็จให้หมดเลย แล้วแต่ละพิมพ์แล้วเขามีกี่บล็อก มีกี่บล็อกนะอย่างของผมนี่เขาบอกว่ามีกี่บล็อกเนี่ยก็ต้องต้องแยกออกไป นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยว่าผมก็เลย ไม่อาจจะยังไม่พูดมากในช่วงขณะนี้นะฮะแนะนำคร่าวๆก่อนให้ไปศึกษาดูก่อนนะครับเพราะเราจะได้ไม่ถูกหลอกแค่นั้นแหละครับเดี๋ยวต่อไปถ้าจะลึกซึ้งมากกว่านี้ก็ค่อยพบกับผมครั้งต่อไปครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
โอเค ต่อ
ก็ขอบคุณนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราต้องพักเบรกนิดหน่อยเพราะว่ามีการขยับ ลีลาออกนิดหนึ่งเพื่อให้มีภาพมันชัดเจนกันขึ้นมา
เสียงดังหน่อย
แล้วทีนี้ว่า สำหรับ การอธิบายเรื่อง เราจะดูว่าอันไหนแท้ไม่แท้ ของพระเครื่องนี่นะฮะ มันเป็นเรื่องที่จะต้องศึกษาเป็นชีวิตจิตใจพอสมควรนะครับไม่ใช่ว่า หลายคนก็บอกว่าบางคนนะบอก โอ้ย ไม่ต้องเป็นเรื่องมากฉันเล่นแค่ชอบ อย่าลืมนะครับว่าเล่นแค่ชอบเนี่ยพอคุณซื้อไปซื้อไปพอนานเข้า พระที่คุณเช่าไปไว้ที่บ้านเนี่ย คุณก็อยากจะให้มันแท้เนี่ยมันไม่แท้นะครับ คุณต้องซื้อซื้อของแท้หรือว่าเช่าของแท้ไป นะครับต้องได้ของแท้ไปไม่ใช่มันเกิดอภินิหารขึ้นมาแล้วให้มันแท้มันไม่แท้นะครับเพราะฉะนั้นพอไม่แท้เนี่ยก็นึกเสียดายตังค์นะครับนึกเสียดายเงินที่เราเช่าบูชามาเนี่ยก็แพง ก็รวมๆกันหมดก็หลายตังค์อ่ะอย่างเงี้ยก็นึกเสียดายเพราะฉะนั้นผมต้องขอกราบเรียนว่า ให้คิดนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ในเมื่อมันมีคนที่จิตใจ อันเป็นกุศลและมันจิตใจไม่ดี หากินไม่สุจริตน่ะมันก็ทำปลอมแปลงเลียนแบบสารพัดรูปแบบอย่างครับเพราะฉะนั้นที่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยหมายถึงว่าไอ้คนที่มัน ทำพระปลอมอะฮะเอาไปหลอกลวงชาวบ้านไม่ว่าจะเอาจับพระมาแต่งแต่งให้เก่าบ้างแต่งให้มันดูสวยบ้างอย่างง้นอย่างนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับคนที่ไม่เรียนรู้หรอกร้อยทั้งร้อยก็ถูกหลอกทั้งนั้นนะครับผมบอกได้เลย ท่านได้เดินดูท่านจะศึกษารู้แล้วลองหาใครสักคนที่มีความรู้แท้แท้จริงน่ะเป็นที่ปรึกษาดีครับคนก็จะได้พระที่ถูกหลักพระของแท้จริงๆ นะฮะเพราะฉะนั้น ผมเองก็เป็นห่วงนะครับ ว่าในยุคนี้เวลาเนี้ย นะฮะมันไม่ว่าแต่คนไทยหรอกครับมันมีถึงชาวต่างชาติคนต่างประเทศที่จะอันนี้เลยครับที่จะ มาเช่าบูชาพระนะครับเพื่อที่จะเอาไปกราบไหว้บูชาอยากจะได้ของแท้นะครับ ผมบอกว่าเอกสารในมือผมเนี่ยที่ให้ดูรูปไปมาเมื่อกี้นี่ครับเนี่ยอย่างรวมรูปอย่างเงี้ย องค์หนึ่งเป็นหลายสิบล้านนะครับผมบอกไว้เลยว่าเป็นหลายสิบล้านนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะอย่าทำเป็นอ่าเรื่องไม่สำคัญนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะต้องสักวันหนึ่งถ้าได้จับได้ของแท้เนี่ย นะท่านก็สามารถที่จะพกภาคภูมิใจว่าท่านได้เพชรเม็ดงามนะครับ ถ้าเช่าพระ ครูบาอาจารย์พระเกจิอาจารย์ทั่วไปเนี่ย นะครับเขาเปรียบเสมือนว่าท่านสะสมทองคำ นะฮะครูบาอาจารย์ผมบอกหรือว่าถ้าท่านเช่าพระสมเด็จวัดระฆังไปเก็บเอาไว้เป็นของแท้เนี่ย ก็เปรียบเสมือนท่านสะสมเม็ดเพชรนะครับเม็ดเพชรวันข้างหน้ายิ่งมีคุณค่าราคาขึ้นมหาศาลเลยนะครับเพราะฉะนั้น ผมต้องขอกราบเรียนตามตรงว่า สิ่งเหล่านี้นะครับให้คำนึงกันหน่อย ให้คิดว่าหลักความเป็นจริงนะฮะ ไม่มีใครหรอกครับที่จะเอามาเอาของแท้ๆมาปล่อยถูกๆนะครับผมบอกไว้ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดนะฮะอย่างที่เห็นเห็นเนี่ยคุณไปซื้อได้บางทีก็พกพกก็อาจว่าราคาหลักหลายสิบล้านหลายล้าน คุณไปซื้อได้หลักพันหลักหมื่นนี่ถือว่าฟลุกมากนะครับ ถือว่าฟลุกมาก เพราะฉะนั้นหรือว่าแม้แม้แต่หลักแสนก็แล้วแต่ถือว่าฟลุกนะครับ ก็ให้คำนึงหน่อยว่า อ่าของแท้ มันจะไม่ไม่ฟลุกสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับ มันเพราะว่าคนมันส่อหากันมาก ส่อหากันมากยังไม่พอนะครับเขายังปล่อยความรู้ไปทางอินเทอร์เน็ต ทางอินเทอร์เน็ตทาง Google ทาง YouTube อะไรต่างๆและเพื่อที่จะสอนให้คนรู้ว่าของแท้เป็นอย่างนี้นะ ให้ดูอย่างนี้ดูรูปการตัดพิมพ์เป็นอย่างนี้ดูมวลสารพิเศษเป็นอย่างนี้ดู อายุความเก่าเป็นอย่างนี้เก่าเก่าแท้เก่าจริงหรือเก่าแต่ง เขาจะอธิบายให้ฟังเพราะฉะนั้น
เหมือนเดิมละเล่น
ก็เพราะฉะนั้นก็หากว่า ถ้าใครอยากจะเห็นนะครับผมก็จะโชว์ให้เห็นเรื่อยๆว่าเนี่ยนะฮะ พระสมเด็จของแท้นะครับเป็นรูปทรงแบบนี้ทีนี้รูปทรงเนี่ยผมก็ขอพูดว่าเนี่ยเขาคือเขาตัดพิมพ์เนี่ยตัดให้ชิดกรอบกระจกกรอบครอบแก้วนะครับไม่ใช่กรอบกระจกกรอบครอบแก้วนี่หมายว่าครอบแก้วนี่คือโก่งๆสวยๆนี่เหมือนเป็นเป็นเส้นหวายผ่าซีกนี่ฮะเขาเรียกว่ากรอบครอบแก้วเหมือน แก้วที่มันเป็น ครอบ ที่เป็นองค์พระทั้งหมดอ่ะ หรือว่าเป็นเป็นรูปทรงกรอบ แก้วรูปทรงกลมๆนะฮะครอบลงไปหัวพระเนี่ยเส้นโค้งตัวนี้คือเหมือนกรอบครอบแก้วเพราะฉะนั้นถ้าเขาตัดชิดกรอบครอบแก้วนี่เขาเป็นวิธีการตัดรูปอีกแบบหนึ่งนะครับ นะแต่ถ้าเขาขยับไปนิดหนึ่งปุ๊บแล้วก็ตัดโชะลงไปเขาเขาเรียกว่าตัดให้มีกรอบกระจกนะฮะตัดให้มีกรอบกระจก ก็เป็นอีกวิธีแบบหนึ่ง นะฮะหรือว่าตัดแล้วเสร็จแล้วมันเป็นเส้นๆหนามๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นลุยๆไม่ค่อยที่จะคมไม่ค่อยที่จะสวยเขาเรียกว่าตัดแบบมีตัดตอกนะฮะวิธีการตัดตอกเพราะฉะนั้นให้เข้าใจตามนี้นะครับผมมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะครับแต่ถ้าอยากจะเรียนรู้แบบละเอียดลึกซึ้งต้องต้องมาหาผมนะครับ จะจะจะติดตามผมได้ยังไงก็ต้อง โทรมาหาคนบุญช่วยนี่แหละครับ คนที่ถ่ายคลิปผมนี่แหละครับ ติดตามผมได้นะครับ นะก็จะติดต่อหรือจะมาเช่าพระสมเด็จของแท้ของอะไรด้วยก็ยิ่งดีนะครับก็มาหาได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็พยายามที่จะปล่อยพระสมเด็จ ที่ผมเคยใส่ขึ้นเวทีมาแล้วตั้งแต่ยุคก่อนพลเอกสนธิบุญยรัตกลินปฏิวัติ จนมาถึงทุกวันนี้ทำให้ผมแคล้วคลาดมาได้ผมก็อยากจะปล่อยเพื่อที่จะหาทุนตั้งมูลนิธิตั้งองค์กรการกุศลนะครับเพื่อช่วยกันได้ทำบุญไป ให้เกิดก่อ เนี่ยเรื่อง กองทุนเป็นเนื้อนาบุญกัน นะทำคุณให้กับประเทศชาติต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ติดต่อคุณบุญช่วยมานะครับคนที่ถ่ายคลิปนี้ นะท่านดูวันนี้มีประโยชน์แน่นอนผมบอกได้เลย ท่านดูผมไม่ฟังผมแล้วอย่างน้อยที่สุดท่านไปดูพระไปเช็คดูพระแล้ว อ่า แล้วมันไม่ไม่เป็นตามผมผมเหรอถ้าไปเจอเศษทองเหลืองเยอะๆเนี่ยเขาบอกว่าพระแท้เนี่ยมันไม่แท้นะครับ มันอุปโลกกันขึ้นมาไอ้พวกนี้มันถือว่าปลอมพระแล้วไม่ผิดกฎหมายมันก็เล่นปลอมมันก็เล่นอะไรสารพัดอย่างที่จะเอามาหลอกประชาชนหาอยู่หากินนี่นะครับคนจิตใจไม่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นผมขอกราบเรียนนะครับว่าให้ศึกษาไว้บ้างนะครับ ศึกษาไว้บ้าง ถ้าพูดถึงว่าไม่ใช่พระ แต่พูดถึงสินค้าที่ราคาแพงเหรอครับ สินค้านอกสินค้าอะไรมาขายในไทย มันปลอมแปลงเท่านั้นต่างประเทศเขาถึงออกกฎหมาย กฎหมายลิขสิทธิ์นะครับปลอมแปลง สินค้าไปเขาก็ฟ้องร้องกันไปเดินดำเนินการคดีตามกฎหมายไปนั่นแหละครับมันเป็นเรื่องของทางการเป็นเรื่องที่ที่ถูกต้อง แต่เรื่องพระเนี่ยมันปลอมแปลงแล้วมันไม่ค่อยผิดกฎหมายมันก็เล่นเอาซะ อ่าไปหาอยู่หากินทางด้านนี้กอบโกยเงินทองกันไป แต่คนที่ อ่าเป็นเหยื่อเนี่ยผมก็สงสารนะครับสำคัญว่าถ้าฟังคลิปนี้แล้วท่านหูตาสว่างขึ้นอ่ะผมก็ดีใจมีบุญด้วยเพราะนั้นแหละ
เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งนาทีแล้วก็
เพราะเพราะฉะนั้นอ่ะผมก็เลย
อาจารย์สรุปเลยเดี๋ยวหนึ่ง
เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะฝากไว้นะครับถ้าอยากจะเรียนแบบรายละเอียดนะฮะก็ต้องมาหาผมอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าพระท่านจะตัดพิมพ์แบบไหนเนื้อมวลสารเป็นยังไง นะเนื้อมวลสารแก่ผงปูนมันก็จะแข็งแข็งและกระด้างตามสูตรของหลวงวิจารณ์ก็บอกว่าแข็งและเป็นหินเลยนะฮะเป็นหินเลยไม่สามารถที่จะแตกหักได้ง่ายน้ำประสานก็ดีแต่ถ้าหากว่าแก่ผงมวลเกสรเนื้อจะออกแบบนุ่มนุ่ม
ไป
ก็พอดีว่า ระยะเวลาที่เราอยากจะทดสอบให้คนมาเรียนรู้เรื่องพระสมเด็จนี่นะฮะ ผมจริงๆอ่ะเพราะถ้าผมไม่สงสารคุณบุญช่วยเนี่ยผมก็จะไม่ไม่อัดไม่อัดไม่เปิดเผยให้รู้เรื่อง เพราะว่าเรื่องความรู้ผมก็หวงเหมือนกันถ้าคนไม่มาเนี่ยแต่นี่ผมเห็นคุณบุญช่วยแล้วผมก็สงสารอยากให้มีรายได้ใครจะสนใจจะกดคอมเมนต์มาดูนะครับและที่แน่นอนที่สุดกดมาสอบถามคุณบุญช่วยได้เลยว่าสมศักดิ์จตุคามคนนี้เป็นใครอยู่ที่ไหนพอจะจะได้เรียนเรียนตำรับตำราจริงได้กับเขาได้ไหมเรียนรู้พระจริงพระแท้กับเขาได้ไหมก็มาสิครับติดตามมากับคลิปของเขานะครับถามมาได้คุณมีเบอร์โทรใช่ไหม อ่าเบอร์โทรอะไรนะคุณบุญช่วย อ่า มีเบอร์โทร อ่า เนี่ยลืมแล้วอ่าอ่าเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คุณก็ติดตามคลิปของเขามาเรื่อยๆกันแล้วกันเดี๋ยวเขาจะโชว์เบอร์โทรทางหน้าจอนะฮะเพราะฉะนั้นก็ เอาเป็นว่าอ่าเดี๋ยวคราวต่อไปก็แล้วกันนะนะเอาขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับมีความเขาเรียกว่าอย่าเจ็บอย่าจนคุณพระคุ้มครองขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเฮงตลอดไปนะครับขอบคุณครับจากผมสมศักดิ์จตุคามนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ